กีโมเดเทโรเนี่ยเขียนใน Twitter ตัวเองเลยว่าสุดยอดหนังอัศจรรย์อะไรเงี้ย ผมก็เชื่อบ้างอะไรเงี้ย <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่คราวนี้พอเป็นรอบ world premiere เนี่ยมีสื่อเข้าไปดูนะ คือก็หลายๆหัวนะชื่อดังๆนะเช่น ทางแฟนเดงโก้นะผม อีริกเดวิสน่ะอันนี้ดังนะคนนี้นะ เขาก็บอกว่าอุ้ย ยิ่งใหญ่ว่ะ ดีกว่า สะเทือนอารมณ์กว่า Avatar อันนี้คือบอกว่าดีกว่าเลยนะฮะอีริกเดวิสจากแฟนเดงโก้นะคนนี้นะดังนะคนนี้มีชื่อเสียงเลย อีริกเดวิสเนี่ย ยิ่งใหญ่ดีกว่าสะเทือนอารมณ์กว่า Avatar นะภาคแรก หนังมีงานภาพที่น่าทึ่งนะแล้วก็กินใจอย่างเหลือเชื่อ เรื่องราวความตื่นเต้นจิตวิญญาณความงามเนี่ยการสร้างหนัง ที่เน้นการเล่าเรื่องได้ดีที่สุดอย่างแท้จริงเลย แสดงว่าหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่มีดีเฉพาะด้านภาพเลยนะฮะ ไม่ใช่แล้ว มีดีที่การเล่าเรื่องด้วยนะครับเล่าเรื่องได้เป๊ะมากเลยอ่ะแล้วก็ ตรึงคนดูได้อยู่หมัด ในเวลา3ชั่วโมง ให้คนดูเนี่ยอยากจะติดตามดูตลอดแล้วก็ น่าสนใจมากเลยนะฮะ นี่ฮะทางอีเดวิด ต่อมานะอีกสัก 2-3 คนนะครับผม ดรูเทเลอร์จาก The Raft นะฮะ คนนี้เนี่ย ดูเทเลอร์เนี่ยเขาได้ดูไป2ครั้งละ2ครั้งนะสำหรับดูเทเลอร์นะ ดูเทเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาได้ดู Avatar ไปแล้ว2ครั้ง เขารู้สึกทึ่งกับความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค และขอบเขตทางอารมณ์ที่คาดไม่ถึง ตัวละครเนี่ยมีความสำคัญที่สุดนะครับผมการเล่าเรื่องของตัวละครเนี่ย คาเมรอนอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดนะเจมส์คาเมรอนโดยเฉพาะฉากสุดท้าย ดีดีที่ได้เขากลับมากำกับ นะฮะแสดงว่าเจ๋งนะฮะปังนะคนนี้ก็ปังนะ อีกคนหนึ่งฮะ จาก THR นะครับผม คาเมรอนนะได้ถ่ายทำ Avatar 3ตอนนี้ Avatar 3ได้ถ่ายทำแล้วนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ทำโพสต์อยู่นะครับผม แล้วก็ที่กำลังถ่ายอยู่ก็คือภาค 4กำลังเริ่มถ่ายภาค 4อยู่นิดๆหน่อยๆถ่ายแล้วส่วนหนึ่ง เจมส์คาเมรอนนี่ก็บอกว่าเรามาทำ The Lord of the Ring กัน ในสไตล์ของเขาแต่ของเขาเนี่ยไม่มีหนังสือนะของเขาเป็นสคริปต์นะครับผม <laughs> โอ้พูดดีนะพูดดีนะอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้โม้แต่ว่าเขาบอกว่าหนังของเขาเนี่ย เป็นมหากาพย์นะครับผม มหากาพย์ The Lord of the Ring อ่ะเขาพูดเชิงเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับผม ก็พูดว่าเนี่ยเรามาทำ The Lord of the Ring กันนะ แน่นอน The Lord of the Ring เนี่ยมีหนังสือ เขาเนี่ยก็ต้องเขียนหนังสือก่อน ซึ่งที่เขาเขียนเนี่ยไม่ใช่หนังสือนะ แต่เป็นสคริปต์
Artlist.io.
ก็คือ เขาทำมหากาพย์นะครับผม สรุปแล้วก็คือมหากาพย์อวตารนะ ที่ไม่มีหนังสือเป็นหนังเลยThe Lord of the Ring หรือว่า Harry Potter พวกเนี้ย นะ ก็คือเป็นหนังสือมาก่อน แล้วก็มาดัดแปลง
Music licensing Imagine.
เป็นหนังนะฮะเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ มันก็มีข้อดีข้อเสียแหละ มันก็ต้องตัดทอนอะไรออกไปนะครับผมหนังอ่ะ ถูกไหมฮะ มันจะมาเล่า เต็มที่ไม่ได้หนังมันยาวเกินอย่าง The Lord เนี่ย เวอร์ชัน Director Cut 4 ชั่วโมงอ่ะมันเก็บทุกรายละเอียดมันก็ยาวเกินนะครับผม แต่พอเขียนสคริปต์เพื่อทำเป็นหนังเนี่ย มันก็พอขมวดได้หน่อยนะฮะ ทำเป็นหนัง original เลย original screenplay เลย แกก็เขียนมหากาพย์แต่เป็นหนัง ไม่ได้ดัดแปลงมาจากหนังสือ นะฮะ มันก็พอขมวดแล้วก็เป็นหนังที่สมบูรณ์ในแบบของแกได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือแบบ The Lord มหากาพย์นะ นะครับ หรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย นะครับ ก็น่าสนใจดีที่แกพูดอันนี้คำนี้นะ ประโยคนี้ แสดงว่าแกตั้งใจจะทำมหากาพย์นะครับผม นะฮะ
Artlist.io.
แต่ Star Wars ผมว่า Star Wars เป็นหนังสือแต่ว่า นะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไงเฉลยแล้วนะฮะว่าทำไมอ่ะ จึงมีภาค7 8 9 <laughs> เพราะว่าแกพูดอย่างเงี้ย เป็นมหากาพย์ไงถูกไหมฮะ นั่นแหละ <laughs> พอมหากาพย์เสร็จแต่มันยาวครับผม
Music licensing reimagined.
ยาวมันที่วันก่อนอ่ะ มีข่าวว่าเนี่ย เขามีแผนเจมส์คาเมรอนอาจจะทำ7 8 9นั่นแหละฮะก็สอดคล้องกันว่าเป็นมหากาพย์นะแต่โปรเจกต์อ่ะที่ทางดิสนีย์แล้วก็ Fox Studio ให้ทำอ่ะ ตอนแรกนะ ตอนนี้นะ ก็คือ5ภาคก่อนนะครับ แค่5ภาคก่อน ตอนนี้นะ มีแผนโปรเจกต์5ภาค แต่เฟสแรกเนี่ยทำแค่3ภาค ภาค4ภาค5น่ะ ต้องรออนุมัติอีกทีหนึ่งนะครับผม
Artlist.io.
เป็นเฟสที่2 4 5 ทางสตูดิโอเนี่ยขอดูความสำเร็จด้านของรายได้ แล้วก็รางวัลก่อนนะ เฟสแรก ภาค2ภาค3เนี่ย จะประสบความสำเร็จแค่ไหน ถ้าเกิดโอเค สตูดิโอพอใจเนี่ย
Music licensing reimagined.
ก็ปล่อยให้เจมส์คาเมรอนน่ะ ทำเฟส2คือภาค4ภาค5ส่วนเฟสที่3อ่ะอันเนี้ยต้องดูกันอีกยาวๆเลย มันข้ามช็อตไปไกล ภาค6 7 8เนี่ยข้ามช็อตไปไกลนะนั้นอันนั้น ไม่ต้องพูดถึงก่อน <laughs> มหากาพย์อีกคนนะ อีกของคนสองคน อันนี้เดวิดอีลิชจาก IndieWire นะครับผม มนุษย์ต่างดาววัยรุ่นหรือวานยักษ์ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุด ตอนนี้ฉันอยากดู Avatar 3ใจจะขาดนะครับผมอันนี้ก็สุดยอด นะฮะมีการสร้างโลกอะไรขึ้นมาแล้วก็สัตว์อ่ะต่างๆมากมายนะครับผมคือเจาะลึกแพนโดล่าเนี่ยมากขึ้น ขยายโลกอ่ะให้กว้างขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็เห็นสิงสาราสัตว์ เห็นสถานที่ต่างๆของแพนโดล่าที่ยังไม่เล่าในภาคแรกอ่ะเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแน่ฮะ นะครับ ตรงนี้อ่ะผมมองว่าประสบการณ์ดีที่สุดเนี่ยตรงเนี้ยเห็นสัตว์ต่างๆ มันเคยมีนะฮะ ในช่วงก่อนหน้านี้อ่ะที่เจมส์คาเมรอนเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้อ่ะที่มันยาวเพิ่มขึ้น มากกว่า Avatar แรกอ่ะเพราะว่าเขาจะปูถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ
Music
มันทำให้ Avatar ภาค2อ่ะยาวกว่า Avatar ภาคแรกอ่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง มีการปูแล้วก็ให้เห็นอะไรเยอะขึ้นครึ่งชั่วโมงนี่คือนานนะฮะ นั่นแหละฮะปูด้านของอารมณ์ตัวละครแล้วก็เรื่องของอันนี้ด้วยฮะที่จะให้เห็นอะไรอีกนะฮะมันก็เลยทำให้หนังอ่ะยาว3ชั่วโมง15นะครับ คนต่อมานะ เดวิดซิมจาก The Atlantic นะครับผม งานสร้างใหญ่โตอย่างน่าเหลือเชื่อด้วยการสร้างโลกมากมายและสิ่งมีชีวิตเจ๋งๆนี่ฮะ ทำให้คุณมีความสุข1ชั่วโมงของการแสดงอารมณ์และชัดเจน เพื่อส่งคุณกลับบ้านอย่างเต็มอิ่มและมีความสุขตรงนี้ฮะ ด้วยการสร้างโลกมากมายและก็สิ่งมีชีวิตเจ๋งๆนี่ฮะ เพิ่มสิงสาราสัตว์ แล้วก็ให้เห็นสถานที่ต่างๆ ให้เห็นมิติต่างๆของแพนโดล่าเนี่ยมากขึ้นขยายมากขึ้น แล้วก็1ชั่วโมงนะเขาเขียนว่า1ชั่วโมงของการแสดงอารมณ์1ชั่วโมงเลยอ่ะ คือปูความสัมพันธ์นะครับผม ได้มิติของตัวละครนะ1ชั่วโมงเลยนะเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับเนี่ย นะฮะ ส่งคุณกลับบ้านอย่างเต็มอิ่มและมีความสุข โอเค นี่ฮะประมาณนี้ คือสุดยอดอะคือปังนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีวะน่าจะปังนะฮะเรื่องนี้ไทยเข้า14คืนวันอังคารน่าจะออกมาแล้วติดตามได้เลยนะฮะ12 13เนี่ย Rotten ต้องปล่อยออกมา จันทร์อังคารน่าจะปล่อยคะแนนออกมาแล้ว เป็นคะแนนที่คนจับตามองมากเลยตรงนี้อ่ะอีกไม่กี่วันเนี่ย Rotten ต้องปล่อยออกมาละ embargo ปลดออกนะ12 13อ่ะจับตาดูได้เลยนะไม่รู้วันไหนนะครับ